แต่สำหรับเคสนี้นะคะ ที่น้องผู้ชายบอกว่ามีเพศสัมพันธ์กันแล้ว หลังจากนั้นหนึ่งวันก็มีประจำเดือนมา ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าแล้วทำไมหลังจากนั้นหนึ่งเดือนประจำเดือนถึงไม่มานะคะหนึ่งเลยนะคะก็คืออยากให้ทำความเข้าใจก่อนว่าเลือดที่ออกนั้นใช่ประจำเดือนจริงหรือเปล่า
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ มีคำถามมาให้ตอบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้คำถามนี้นะคะ ส่งมาจากน้องผู้ชายท่านหนึ่งนะคะ เขาถามคำถามแทนแฟนค่ะคำถามของเขาก็คือ ผมมีเพศสัมพันธ์กับแฟนครับโสดหลังในไม่ได้ป้องกันไม่ได้คุมกำเนิดครับ หลังมีเพศสัมพันธ์เสร็จนะครับ อีกหนึ่งวันแฟนผมก็มีประจำเดือน หลังจากวันที่มีประจำเดือนนะครับ ผ่านมาตอนนี้หนึ่งเดือนแล้ว ประจำเดือนเดือนนี้ของแฟนผมยังไม่มาเลยครับ กังวลมากๆเลย แฟนผมจะท้องไหมครับ มีเพศสัมพันธ์ก่อนมีประจำเดือนหนึ่งวันจะท้องไหม การที่ผู้หญิงจะตั้งครรภ์ก็คือการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่มีการตกไข่ และการตกไข่ของผู้หญิงนะคะ ถ้าหากว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะ มีรอบประจำเดือนสม่ำเสมอ ก็คือมีประจำเดือนทุกเดือน ทุกๆ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน มีประจำเดือนครั้งหนึ่งนะคะ ไข่ก็จะตกประมาณช่วงกลางของรอบเดือน ก็คือประมาณวันที่ สิบสี่ นับจากวันที่มีประจำเดือนวันแรกมานะคะ เพราะฉะนั้นการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงก่อนมีประจำเดือนนะคะ หรือที่หลายๆคนอาจจะเรียกว่าช่วงหน้าเจ็ดนะคะ ช่วงก่อนที่จะมีประจำเดือนประมาณเจ็ดวัน ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างปลอดภัยจากการตกไข่ของผู้หญิง แต่วิธีแบบนี้นะคะ การคุมกำเนิดแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ ใช้ได้กับผู้หญิงที่มีรอบประจำเดือนสม่ำเสมอเท่านั้น เพราะจะสามารถคาดคะเนวันตกไข่ได้ แต่สำหรับเคสนี้นะคะ ที่น้องผู้ชายบอกว่ามีเพศสัมพันธ์กันแล้ว หลังจากนั้นหนึ่งวันก็มีประจำเดือนมา ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าแล้วทำไมหลังจากนั้นหนึ่งเดือนประจำเดือนถึงไม่มานะคะหนึ่งเลยนะคะก็คืออยากให้ทำความเข้าใจก่อนว่าเลือดที่ออกนั้นใช่ประจำเดือนจริงหรือเปล่า เพราะเลือดที่ออกจากช่องคลอดของผู้หญิงนะคะ มีหลายประเภทเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ถ้าเป็นเลือดประจำเดือนนะคะ ก็คือจะมาตรงตามรอบของรอบที่ควรจะมีประจำเดือน และจำนวนเลือดที่ออกใช้ผ้าอนามัยประมาณวันละ สองถึงสาม ผืน ระยะเวลาการมีประจำเดือนอยู่ที่ สองถึงเจ็ด วัน สีเลือดเป็นสีแดงสดหรือว่าเป็นสีแดงคล้ำนะคะ บางคนอาจจะมีลิ่มเลือดผสมออกมาด้วยก็ได้นะคะ นี่คือลักษณะของประจำเดือน แต่ถ้าหากว่าเลือดที่ออกนั้นนะคะ เป็นเพียงเลือดออกเล็กน้อย กระปิดกระปอย เป็นแค่เลือดไม่กี่หยด ติดกางเกงในนิดหน่อย ไม่ถึงกับต้องใส่ผ้าอนามัย และช่วงของการมีเลือดออกนั้น ไม่ใช่ช่วงที่ควรมีประจำเดือน เลือดที่ว่านี้นะคะ ก็อาจจะไม่ใช่ประจำเดือน อาจจะเป็นเลือดวันไข่ตกก็ได้ เพราะช่วงที่ผู้หญิงมีไข่ตกนะคะ ก็สามารถมีเลือดออกได้ เลือดนั้นก็จะเป็นเลือดเพียงจำนวนเล็กน้อย เพียงเปื้อนกางเกงในนิดหน่อย กับประเด็นที่สอง เลือดที่ออกนั้นนะคะ เป็นเลือดของผลข้างเคียงจากการกินยา เช่น การกินยาคุมฉุกเฉิน ถ้าหากว่าแฟนเนี่ยเคยกินยาคุมฉุกเฉินเข้าไปนะคะ บางคนหลังกินยาคุมฉุกเฉินเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ก็จะมีเลือดออกจากช่องคลอดได้ หลายๆคนมักจะเข้าใจว่าเลือดที่ออกหลังจากกินยาคุมฉุกเฉินเนี่ยเป็นประจำเดือน ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เลือดที่ออกหลังจากกินยาคุมฉุกเฉินส่วนใหญ่ไม่ใช่ประจำเดือน แต่เป็นเลือดที่เกิดจากผลข้างเคียงหรือกลไกการทำงานของยาคุมฉุกเฉินในการป้องกันการตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่อยากให้น้องทำความเข้าใจก็คือ เลือดที่ออกนั้นใช่ประจำเดือนจริงไหม ถ้าน้องมีเพศสัมพันธ์หนึ่งวัน แล้วหลังจากนั้นมีเลือดออก ถ้าเลือดนั้นไม่ใช่ประจำเดือน กลายเป็นเลือดวันตกไข่ อันนี้นะคะ มีโอกาสสูงมากๆเลยที่แฟนของน้องจะตั้งครรภ์ เพราะน้องมีเพศสัมพันธ์ช่วงวันไข่ตกพอดี และอสุจิของผู้ชายเมื่อเข้าไปอยู่ในโพรงมดลูกของผู้หญิงแล้ว เขาสามารถว่ายน้ำมีชีวิตอยู่ในนั้นได้อีกประมาณ สามถึงห้า วัน ก็จะเจอกับไข่ของแฟนพอดีเลยค่ะ โป๊ะเชะพอดีเลยนะคะ แต่ถ้าเลือดนั้นนะคะ เป็นเลือดของผลข้างเคียงจากยาคุมฉุกเฉินนะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ากินไปช่วงไหนนะคะ น้องก็ไม่ได้เล่ามาในรายละเอียดว่ากินอะไรไปบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นเรื่องของยาคุมฉุกเฉินเนี่ย ก็มีโอกาสที่ผู้หญิงจะตั้งครรภ์ได้เหมือนกัน เพราะว่าอสุจิเนี่ยเข้าไปอยู่ในโพรงมดลูก แล้วก็มีชีวิตอยู่ในนั้นได้ และหลังจากนั้นน้องผู้หญิงอาจจะมีไข่ตก แล้วอสุจิก็เจอกับไข่เหมือนกัน อันนี้นะคะ คือสิ่งที่อยากให้ทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าเลือดที่ออกเนี่ยมันเป็นเลือดอะไรกันแน่ มันใช่ประจำเดือนจริงไหม และที่น้องถามนะคะว่าผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วหลังจากที่มีประจำเดือนครั้งที่แล้วเนี่ยทำไมแฟนผมถึงยังไม่มีประจำเดือน ท้องหรือเปล่า สิ่งเดียวที่จะทำให้เราทราบได้ หลังจากที่ประจำเดือนขาดหายไปเนี่ยว่าท้องหรือเปล่า นั่นก็คือการตรวจการตั้งครรภ์ค่ะ ถ้าหากว่าประจำเดือนนะคะ คลาดเคลื่อนจากวันที่ควรจะมีเกินเจ็ดวัน แล้วก็รู้ตัวว่ามีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ป้องกันนะคะ มีความเสี่ยง ก็ควรจะตรวจการตั้งครรภ์ดูค่ะ จึงจะสามารถบอกได้ว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นไหม แต่ถ้าหากว่าตรวจแล้วไม่มีการตั้งครรภ์ ก็ยังมีอีกหลายสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ประจำเดือนคลาดเคลื่อนได้ โดยที่ไม่ได้ตั้งครรภ์ เช่นนะคะ มีความเครียด ความวิตกกังวล อันนี้นะคะ เกิดขึ้นได้บ่อยเลยค่ะ ผู้หญิงเรานะคะ พอเครียด พอวิตกกังวล จะทำให้ประจำเดือนคลาดเคลื่อนได้ค่อนข้างมาก สองนะคะ การพักผ่อนไม่เพียงพอ อดหลับอดนอน อันนี้ก็มีผลค่ะ หรือว่าสามนะคะ อยู่ในช่วงของความเจ็บป่วย ไม่สบายหรือเปล่า อันนี้ก็มีผลต่อประจำเดือน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตรวจแล้วไม่มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ ก็อาจจะลองรอดูไปก่อนได้ ถ้าน้องผู้หญิงเขามีความเครียด ความวิตกกังวลมาก กินไม่ได้ นอนไม่หลับนะคะ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อรอบประจำเดือนได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าประจำเดือนนะคะ ขาดหายไปติดต่อกันนานเกินสามเดือน โดยที่น้องผู้หญิงก็ไม่ได้ตั้งครรภ์นะคะแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์นะคะ เพื่อตรวจหาสาเหตุนะคะ ว่าประจำเดือนนั้นมันขาดหายไปจากอะไร เพราะก็มีหลายๆโรคนะคะ ที่แสดงอาการมาด้วยประจำเดือนขาด เช่น มีความผิดปกติของไทรอยด์ นะคะ เป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคไต โรคต่อมหมวกไต หรือมีความผิดปกติในระบบสมองนะคะ ก็ส่งผลกระทบต่อประจำเดือนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีเพศสัมพันธ์ในช่วงไหนนะคะ ถ้าหากว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีบุตร ต้องป้องกันและคุมกำเนิดค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ